กล่าวคำบูชาพระยามะ อะระหังสา ปูเชมะ อิมานิ มะยัง ภันเต ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญ
ทัง สะมาทิยามิ
อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง
มาปะยันโต อิโธปะเทสะวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต คะลานิ ตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง เต เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเต ปะทักขิเณ ภะวะตุ สัพพะ นัสสะ จา เต ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพ
ก็ได้นะครับ เพื่อให้ทั่วถึง ไม่ใช่ว่าเรามีมา 10 มีมา 20 แล้วจะให้ได้ทั้ง 30 ก็โดยวิธีสลับนะครับ สลับกัน โอ้ ร้อนแดดออก
ก็มาเข้ากล้องยกนิ้วคือกัน ยกขึ้นเลย แม่นจ้า ออกมายืนทางหน้าตัวค่ะ เขาก็ค่อยหันไปหยิบเนาะลุงหน่อยเนาะ เจ้าคือบอกเพิ่นบ่เป็น ค่อยๆ หันไปหยิบ
วันนี้ก็หลังจากเฮาได้บุญทางใจแล้ว ต่อไปก็บุญทางกาย คือได้อิ่มเนาะ บุญทางใจเราได้ใส่บาตรไปแล้ว บุญทางกายเราก็ต้องเอาเข้าไปนะ พอดีพอดี พอเดินไหว <laughs> ก็ต้องขอบคุณนะครับ เป็นไงล่ะตา เมื่อคืน เจ็บเข่าเลยบ่ เดี๋ยวสิไปพิจารณาใหม่ว่าซั่น ให้ย่างดูบ่ได้ผู้เฒ่าว่าซั่น คุณต้องเข้าใจสภาวะความเป็นผู้สูงวัยด้วย แม่นบ่ตา นะ นี่เป็นข้อติชมจากผู้สูงวัยหัวใจแกร่งของเรานะครับ ในกิจกรรมในฐานการเรียนรู้ต่อไปเราก็ที่ได้เพิ่นมาจัดแสดงนะครับ ให้เฮาได้รับทราบรับรู้ เพื่อเห็นแก่ผู้สูงวัย ผู้ที่เคยสร้างคุณประโยชน์นะ ตั้งแต่บรรพบุรุษมาพุ้นแหละครับ เป็นการสืบ ขอบคุณนะครับ ดูว่าท่านผู้ช่วยออกไปวางกลางแดดเลย เอามารับประทานในร่มนี้ได้นะครับ หากท่านไม่ นั่งเลย เพราะเราได้ ถวาย ร่วม นะตอนนี้ยังหนุ่มยังแน่นเคยเป็นนักมวย การแข็งแรงขนาดไหนก็ในอนาคตก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับสูงวัย แต่หัวใจตอนนั้น ของช่างวิโรจน์อาจจะไม่แกร่งขนาดนี้ก็ได้ อยู่ในลังเดี๋ยวอยู่ในถังจะเปิดฝาให้
เก่าแต่แขวแขวยัง ได้ยินบ่ ช่วงกลางจะเป็นจังได ช่วงล่างที่อยู่แต่ว่าช่วงกลางโอ้ อันนั้นเลย ในเราอาจจะหาเงินเดือนให้มันอยู่
แล้ว แสดงความพร้อมนะ แสดงความพร้อมที่มาแล้วเราดูแลพอแม่เราแล้ว
ขึ้นบ้านจานผ่านบ้านจานหมดบ้านขี้เหล็กขึ้นเลยบ้านขี้เหล็กบ้านมดขี้เหล็กบ้านมดขึ้นได้เทศ บ้านจานบ้านขี้เหล็กบ้านมดเทศบาลรางกู โอเคโอเคฝ่ายดูแลบริบทบริเวณเนี่ย ก็ เดินทางปลอดภัยครับเก็บภาพให้หน่อยเก็บภาพให้หน่อยเร็ว เก็บภาพเก็บภาพเก็บภาพรถเคลื่อนที่ให้หน่อย อ้าว อ้าว ขบวนรถออกไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย โอ้ ชมรมบั้งไฟชมรมบั้งไฟ สาวยะโสธร